สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับผม อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะครับผมว่าทาง Purple Mood Esport เนี่ยได้เปิดรับสมัครทีมงานหลังบ้านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูบรรยากาศการสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งตอนนี้มีน้องที่เข้ามาสมัครเนี่ยรอสัมภาษณ์อยู่แล้วหนึ่งคนนะครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับน้องก้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่อช่วยแนะนำตัวให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหพี่นี่พี่ไม่ได้อ่านใบสมัครผมอ่ะพี่นี่ผมแบบกรอกไปแบบละเอียดเลยนะพี่เหมือนแบบเวลาเราซอยหอมแดงอะพี่เราสับชึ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 บเลยเนี่ยโอ้โหแล้วเนี่ยพี่เห็นชื่อผมไหมผมชื่อปาร์คน้ำโพสิมิลันนามันดิฟนี่พี่ไม่ได้อ่านเลยใช่ไหมโอ้โหแล้วนี่ถ้าพี่
เออ
ผมถามว่าผมจบมาได้ยังไงเนี่ยผมบอกเลยนะ
เออ
ผมจบได้เพราะเพื่อนพี่โอ้ถ้าไม่มีเพื่อนผมไม่จบ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because.
เออเอออ๋อครับครับเอองั้นเออ เอองั้นทำไมถึงลาออกจากงานเก่าล่ะครับ
โอ้โหพี่เชื่อป่ะที่ผมอยู่ที่เก่าเนี่ยผมทำมาเป็นปีพี่ผมทำอะไรไม่เป็นเลยจนแบบผมโดนเขาไล่ออกดิพี่รออะไรอ่ะ
<laughs> เออแล้วทำไมถึงอยากร่วมงานกับ Purple Mood ล่ะครับ
โอ้พี่ผมบอกเลยผมสมัครเป็นร้อยที่พี่มีพี่ที่เดียวเนี่ยที่เรียกผมมาเนี่ยโอ้เขาเรียกว่าหว่านแหพี่หว่านแหจับปลาพี่รู้จักป่ะ
อ่าเออครับเออแล้วน้องวางแผนอนาคตไว้ยังไงบ้างล่ะครับ
ก่อนที่พี่จะถามเรื่องอนาคตพี่เอาตอนนี้ให้รอดก่อนพี่เนี่ยถ้าพี่รับผมนะสบายเลย หมายถึงพี่เหรอไม่ผมอ่ะ
เออ เออ <laughs> เอาเอาเป็นว่าน้องเออพอจะใช้ภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษบ้างได้บ้างไหมครับผม
โอ้พี่ภาษาอังกฤษผมนี่ชำนาญเลย
ไอะอย่างสีเหลือง
แมงโก้
เฮ้อทำไมสีเหลือง mango อะน้อง
เอามะม่วงสุกไงพี่
อ๋อ <laughs> ครับแล้วเออเวลาว่างน้องทำอะไรบ้างล่ะครับ
แน่นอนพี่ผมโดดร่มพี่ pubg เนี่ยผมกำลังไต่ rank จะขึ้น silver แล้วเนี่ยพี่มาเรียกสัมภาษณ์พอดีเล่นไหมขาดหนึ่ง
อ่ะเข้าเกมดิรออะไรเฮ้ยไม่ใช่น้องงั้นคำถามสุดท้ายนะครับน้อง ใช้จอรุ่นอะไรอยู่ครับผม
โอ้โหพี่ระดับนี้มันก็ต้องจอ Zowie เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก เค ดิพี่
อ๋อ แล้วมัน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 ดียังไงอะครับ
โอ้โหพี่นี่พี่ต้องให้ผมบอกอีกเหรอต้องมีเวลาสักสามวันนะผมบอกเลยว่าถึงจะบอกคุณสมบัติหมดเนี่ย
ก็เอาที่เด่นๆมาก็ได้ครับน้อง
อ่าก็ตัวจออ่ะมันมี Diag Plus ไงพี่ต้องผมต้องเล่าอีกกี่อย่างเนี่ย
แล้วไอ้ไดแอคพัทเนี่ยมันคืออะไรอะครับ
อ๋อไอ้ Diag Plus เนี่ยพี่มันจะช่วยลดการเบลอเวลาเราสั่นเวลามันสั่นอ่ะเวลาเรายิงอะพี่พอภาพมัน smooth แล้วก็ยิงง่ายขึ้นหรือว่าพี่อยากยิงกับผมสักทีไหม
อ่าเออไว้ไว้ก่อนดีกว่าครับก็ก็คือมันมันมีมีดีแค่นี้เองเหรอครับ
โอ้พี่มันมีอีกพี่มันมี Black Equalizer แล้วก็ Color Vibrance อะเวลาเราเล่นอะมันจะปรับสีให้สดพี่มองเห็นศัตรูง่ายปรับแสงสว่างในที่มืด เราจะเห็นศัตรูในที่มืดก่อนศัตรูแน่นอนพี่เรายิงได้ก่อนแน่นอนโคตรแจ๋ว
อ่าโอเคครับแล้วสรุปน้องใช้จอรุ่นอะไรนะ
Zowie เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หกไงพี่นี่ผมต้องพูดอีกกี่รอบเนี่ยว่ามันคือ Zowie เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก เค อ่ะที่นักกีฬา pro player ก็ใช้กันทั้งนั้นนะพี่
โอเคพรุ่งนี้น้องเริ่มงานได้เลย